รถเก่าเราต้องเข้าใจครับ เสร็จแล้ว ไหวปะล่ะ ห้ามครับ อันนี้ห้าม
มา เดี๋ยวจะช่วย
อันนี้ต้องห้ามแล้วครับ
เอาเว็บใดเอาเบิร์ดนี้ตีเฮ้ยเอาแต่เคียงมัน
เอาแต่เครื่องครับ
เอา
เดี๋ยว ผมรบกวนเนี่ย
มาได้เลย
ระวังเสื้อ <laughs>
ได้เลยได้เลยไม่เป็นไร
ครับ โอเคครับ อันนี้อย่างเงี้ยกล้องอย่างเงี้ย ได้แล้วครับ
ตะแคงไว้เลยตะแคงไว้เลย
ได้หรือ
ตะแคงฟัง ที่มันพอมี เซ็นเซอร์มาล้มไปฟังวุ้นไว้เลย
นะ
ไปฟังวุ้นเอาไว้นะ
ผมก็ได้
โอเค
ตรงนี้เขาอ่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ท้องมันก็น้อยอย่างเนาะ
<laughs> มันมีแค่นี้ครับ
โอ้
รถคันนึงว่ามีอย่างหรอก
กระโยนมันโอ้
<laughs> เดี๋ยวให้ดูก่อนคันนี้ เอาจริงคันนี้ผมขายไปแล้วครับแต่ว่าเอามาแก้ไขก่อนก็ไม่ได้แค่เบื้องต้นนะทำจบไปเลย เดี๋ยวให้ตากล้องมาถ่ายตรงนี้ก่อนครับ เรื่องฝาเหมือนเดิม คันนี้ Vios ตราด ทะเบียนนี้ผมทำสีให้ใหม่คันนี้จบไปแล้วนะครับทำสีใหม่ทั้งคันแล้วก็ผมเอาไปทำช่วงล่างเปลี่ยนยางใหม่ แล้วดันเขาไปที่จังหวัดพิษณุโลก ก็พยายามจะให้มันมีอากาศนี่แหละครับจะได้รู้ว่าผมคันนี้ผมต้องขับส่งด้วยแล้วก็เอาลงที่จังหวัดตรังก็คือส่งลูกค้าที่จังหวัดตรังเพื่อความชัวร์นะครับคือปัญหาเรื่องหลักๆนะครับที่ผมแก้ก็คือ ความร้อนนี่แหละครับรถเก๋งซะส่วนใหญ่นะครับเจอมาหลายคันแล้ว แก้ให้จบแต่ผมไม่รู้นะว่าของเก่าแก้อาการมาหรือว่ายังไงแต่ว่าพอได้รื้อแล้วนะครับทำฝาปาดฝา นี่ ปาดฝาทำวาล์ว นี่ครับ ทำวาล์วใหม่เปลี่ยนยางหมวกวาล์วใหม่เปลี่ยนยางตีนวาล์วใหม่แล้วก็ ใส่ร่องน้ำใส่เสื้อใส่ฝามันถึงจะจบ แล้วก็เช็ควาล์วทีเดียวรวดเดียวเลย นะครับ มันจะได้จบแล้วเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนวาล์วน้ำเดี๋ยวเช็คพวกปั๊มน้ำพวกอะไรเงี้ยครับรถเก่าเราต้องเข้าใจครับเดี๋ยววาล์วน้ำต้องใส่ให้คันนี้ไม่มีวาล์วน้ำมาแต่ว่าเดี๋ยวใส่เพิ่มเติมให้ แล้วก็เติมน้ำยา coolant เข้าไปแล้วก็เช็คพวกซึมพวกอะไรเงี้ยครับทั้งตัวเครื่องเหมือนเดิม เหมือน EP ที่แล้ว เหมือนคันที่แล้วสปิโร่จบไปแล้ว สำหรับ EP นี้นะครับก็มาให้ดูนะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับคันนี้ผมขับไปที่พิษณุโลกครับ120 กิโลไปกับ240 โลดันเขาด้วยนะครับยาวๆส่งที่จังหวัดตรังนะครับก็ขึ้นเทรลเลอร์ที่กรุงเทพแต่ว่าขับจากบ้านผมไปนะ400 โล ก็เดี๋ยวพยายามจะแก้ให้จบนะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลด้วยเอาจริงๆอ่ะผมแก้อย่างเงี้ยทุกคันอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่ากรณีรถที่ต้องแก้อาการเรื่องน้ำนะครับหลายๆคนเขาบอกว่ารถเก๋งมีปัญหาความร้อนมีปัญหาความร้อนเนี่ยแก้ยังไงก็แก้ไม่จบนี่ครับคือปัญหาหลักๆเลยนะครับถ้าประเกนช็อตนะครับผมจะเอาเพื่อความชัวร์ผมไม่ใช่เอาสายตาวัดนะแล้วก็ไม่ได้เอาแท่นระดับวัดนะครับว่าตรงนี้มันจะโก่งหรือมันจะซุดหรือไม่ซุดนะครับ แต่ผมเคลียร์เลยทีเดียวขี้เกียจถอดประกอบหลายรอบแล้วจบใช้งานยาวจริงนะครับใช้อีกทีเป็นล้านโลถ้าบอกตามที่ผมบอกนะ ดูแลรถตามที่ผมบอกนะครับใช้ยาวแน่นอน นะครับ เติมน้ำยา coolant นะครับอย่าเอาน้ำเปล่าไปเติมนะครับเดี๋ยวเสื้อสูบตัวเนี้ยจะผุ อันนี้ร่องน้ำก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าใช้ได้ยาว ใส่เสื้อใส่ฝาเปลี่ยนยางตีนวาล์วเช็ควาล์วใหม่นะครับ คันนี้พร้อมจบละนะครับ แล้วก็ประเกน ตัวไหนเปลี่ยนให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูแลเรื่องตัวรถให้อีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ทำสีใหม่แล้วฝุ่นจะเยอะหน่อยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพามา test อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็จบนะครับ ลูกมงลูกหมากแน่นหมดแล้ว แน่น แน่นหมดแล้ว โอเค เพราะว่าคันนี้ผมทำช่วงล่างใหม่เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้แต่ว่าผม test ก่อนไงครับก่อนที่จะถึงมือลูกค้า แล้วก็แก้ปัญหาให้ก่อนถึงมือลูกค้าประมาณนี้ครับอยากให้ช่างยมเขาดูแลให้อีกทีนึงครับ